รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ นั่งนานต้นเหตุโรคเพียบ การออกกำลังกายเป็นประจำนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าจะให้ดียิ่งกว่าก็คือ เมื่อนั่งทำงานแล้วควรจะลุกขึ้นมาขยับร่างกายบ่อยๆ เพราะผลจากการศึกษาจากสถาบันฟื้นฟูสภาพโตรอนโตในแคนาดา พบว่าแม้ว่าบุคคลใดก็ตามจะมีสภาพร่างกายที่ฟิตปัง โดยออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าว่าหากนั่งอยู่เฉยๆติดต่อกันเป็นเวลานานๆ ไม่ว่าจะทำงาน ดูโทรทัศน์ หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ก็ยังคงเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจและโรคมะเร็ง ที่อาจจะนำมาซึ่งการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้อยู่ดี ขณะเดียวกัน ผลสำรวจยังพบได้ว่าความเสี่ยงที่จะมีสุขภาพย่ำแย่นั้น จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในกลุ่มคนที่ไม่ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายน้อย ผลการศึกษาของเราพบว่า แม้ว่าการออกกำลังจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทว่าสิ่งนี้อย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรค ดอกเตอร์เดวิด อันเตอร์ หนึ่งในคณะวิจัยระบุ ฉะนั้นทางทีมที่ทำการศึกษาครั้งนี้ จึงได้แนะนำว่า คุณควรสังเกตระยะเวลาในการนั่งในแต่ละวัน พร้อมกับควรที่จะกำหนดระยะเวลาลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายบ้าง ระหว่างที่นั่งนานๆ เช่น ลุกขึ้นมาหมุนแขนหมุนขา ระหว่างรายการโทรทัศน์สุดโปรดพักโฆษณา ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า